สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการเรียนรู้ออนไลน์แบบเปิดไทยมุก การเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาให้คนไทยก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่งครับสำหรับวันนี้นะครับรายวิชาการให้บริการที่เป็นเลิศ เราได้รับเกียรติจากดร.นายนารัตนสุวรรณชาติ จากมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา มาเป็นวิทยากรให้ความรู้และคำแนะนำดีๆ กับเราในวันนี้ครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำถามแรกนะครับอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่าในยุค Thailand 4.0 นะครับการให้บริการที่เป็นเลิศมีความสำคัญอย่างไรบ้างต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยครับ
สำหรับในเรื่องนโยบายประเทศไทย 4.0 นะคะ มันเป็นนโยบายที่รัฐบาลกำหนดขึ้นมาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้มีการขับเคลื่อน ด้วยการเน้นให้ความสำคัญในเรื่องของการนำนวัตกรรม แล้วก็เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย รัฐบาลก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของการให้บริการ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญขององค์กรในภาคธุรกิจว่า จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้องค์กรเนี่ยดำเนินงานไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็มั่นคงนะคะ ในช่วงนี้มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแข่งขันอย่างมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การเอาการให้บริการเนี่ยเข้ามาใช้เนี่ยจึงเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญของทุกหน่วยงาน ที่จะทำให้ หน่วยงานเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วพอมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ความต้องการของลูกค้าก็มากขึ้นถูกไหมคะพอความต้องการของลูกค้ามากขึ้น องค์กรหรือหน่วยงานเนี่ยก็จะต้องมีการพัฒนาคุณภาพบุคลากรของตัวเอง ให้มีการเรียนรู้ มีการฝึกทักษะหรืออบรม ให้มีใจรักการบริการ ซึ่งจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศที่ว่าจะทำให้ เศรษฐกิจของเราดีขึ้น รวมทั้งคนหรือพนักงานในหน่วยงานเนี่ย มีใจรักในการบริการ ซึ่งจะทำให้เกิดความพัฒนาอย่างยั่งยืน
อาจารย์ครับผมอยากทราบครับว่าหลักการให้บริการที่เป็นเลิศที่คนไทยเนี่ยควรจะนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
สำหรับการที่ หมายถึงว่าการนำเอาการบริการที่เป็นเลิศว่าคนไทยสามารถที่จะนำเอาอะไรมาเป็นหลักใช่ไหมคะ คือถ้ามองแล้วจริงๆตัวอาจารย์ก็คิดว่าในเรื่องของการให้บริการคือเรื่องของการ service mind มีคนที่มีใจรักบริการ ก็คือว่าในเมื่อคุณเดินเข้าไปในหน่วยงานหรือองค์กรนั้นๆแล้ว คุณก็จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ บุคลากรหรือเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขามีใจรักบริการหรือเปล่า เขามีการเวลคัมเราไหม สิ่งแรกที่เป็นหัวใจสำคัญของการบริการก็คือการยิ้ม การทักทาย การบอกถึงว่า เพื่อที่จะบอกถึงท่าทางกริยาว่าพนักงานคนนี้หรือเจ้าหน้าที่คนนี้ เป็นคนที่เราอยากจะเข้าไปคุยด้วย ถูกไหมคะ สิ่งที่สองก็คือเราเน้นในเรื่องของลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลาง โดยการเอาใจเขามาใส่ใจเรา คือเหมือนกับว่าเราต้องการอะไร ลูกค้าก็ต้องการสิ่งนั้นเหมือนกัน เราต้องการความสะดวกสบาย เราต้องการความรวดเร็ว ต้องการความ คำอธิบายที่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทันท่วงที เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถให้คำตอบ แล้วก็ให้ความสะดวกสบายหรือการแก้ปัญหาด้วยความรวดเร็วเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาใช้บริการของเรา ซึ่งเป็นแนวทางอีกอันหนึ่งส่วน อีกอันหนึ่งที่อาจารย์คิดในมุมมองของอาจารย์ก็คือในเรื่องของความพร้อมที่จะรับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายถูกไหมคะ มีการแข่งขัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการเรียนรู้เพื่อเพิ่มทักษะความเข้าใจแล้วก็ในเรื่องทักษะในการทำงานว่าเราจะมีทักษะยังไงในการทำให้คนเกิดความประทับใจในเรื่องของการบริการ ค่ะพร้อมทั้งการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ ซึ่งก็จะเป็นการพัฒนาองค์กรของเราให้ดำเนินงานไปอย่างมีประสิทธิภาพ
คำถามต่อมานะครับอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่าการวัดผลความสำเร็จของการบริการที่เป็นเลิศนะครับเราสามารถวัดผลจากอะไรได้บ้างนะครับและก็จะมีวิธีการทำงานอย่างไรให้ประสบความสำเร็จครับ
การวัดผลเราสามารถดูได้จาก การที่ลูกค้ากลับมาใช้บริการของเราซ้ำๆแล้วก็มีลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามาเพิ่มขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดจากการบอกต่อ เพราะว่าถ้าเรามีการบริการที่ดีสร้างความประทับใจให้เขา เขาก็จะกลับมาใช้บริการของเรา และที่สำคัญ เราลองมองว่าปัจจุบันนี้หน่วยงานส่วนใหญ่ทั้ง ภาคอุตสาหกรรมหรือแม้ในภาคของธุรกิจการให้บริการ เวลาเราไปที่ไหนไปที่ในเขาเรียกอะไรคะแคชเชียร์เวลาเราจะจ่ายสตางค์จะสังเกตไหมคะว่าเราจะมีระบบการประเมินผลการทำงานของหน่วยงานนั้นๆแม้ก็มันก็จะมีแบบสอบถามในเรื่องของความพึงพอใจ ตรงนั้นแหละมันจะเป็นช่วยองค์กรในเรื่องของการประเมินผลการดำเนินงานว่าเราควรจะมีการแก้ไขปรับปรุงยังไง หลังจากที่เราได้ผลตรงนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องรีบนำมาปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่อง และที่สำคัญในเรื่องของการบริการก็คือการพัฒนาคุณภาพในการบริการ ซึ่งตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของตัวผู้นำเองที่จะสามารถนำกลยุทธ์ อะไรมาใช้เพื่อพัฒนาบุคลากรของตัวเองให้เกิดความรู้สึก อยากที่จะเป็นผู้มีส่วนร่วมในเรื่องของการให้บริการ แล้วก็ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ
อาจารย์ครับคนเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินกิจกรรมต่างๆให้เกิดการบริการที่เป็นเลิศนะครับหากหน่วยงานต้องการพัฒนาคนในองค์กรให้มีคุณลักษณะที่ดีเนี่ยควรจะต้องพัฒนาทักษะด้านใดบ้างครับ
การพัฒนาทักษะของบุคลากรในหน่วยงานนะคะ สิ่งที่สำคัญในการที่เราจะทำให้หน่วยงานของเรามีการบริการที่เป็นเลิศนั้นน่ะเป็นเรื่องทักษะในเรื่องของการคิด พัฒนาทักษะการคิดของบุคลากรของเราด้วยการที่ว่าทำให้เขาคิดบวก เป็น positive thinking คือสามารถมองปัญหารอบๆตัว มองว่าเอ้ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะ เราจะนำปัญหานั้นน่ะมาแก้ไขข้อบกพร่อง สมมติว่ามีลูกค้ามาตำหนิเรา เราก็เอาข้อตำหนิของลูกค้ามาแก้ไขปัญหา หรือว่าเวลาเขามีปัญหาหรือ มีคำถามอะไรที่เรายังไม่รู้มันก็คือทำให้เรามองว่าเฮ้ยเราควรที่จะช่วยเขาในการแก้ปัญหาอันนี้คือพยายามการที่ลูกค้าเข้ามาร้องเรียนหรือเข้ามาตำหนิเข้ามาต่อว่ามองให้เป็นมุมมองว่านั่นคือการที่เขาเข้ามาทำให้เราเกิดการพัฒนา ถูกไหมคะเราจะไปมองว่าโอ้ยนั่นเขาเข้ามาว่าหรือเข้ามาตำหนิทำให้เราเกิดความรู้สึกโกรธเพราะการให้บริการที่ดีมันไม่ใช่แสดงความรู้สึกที่ร้ายแรงออกไปแต่เป็นการมองว่านั่นไม่ใช่ปัญหาแต่เป็นทางแก้ปัญหาของเราถูกไหมคะอีกสิ่งหนึ่งก็ในเรื่องของทักษะในการสื่อสารการพูดคุยการทักทายลูกค้ามันเป็นการสร้างความประทับใจถูกต้องไหมคะเมื่อเราเดินเข้ามามีการสวัสดีค่ะเราแม้กระทั่งจำชื่อลูกค้าได้ ลูกค้าก็จะเกิดความรู้สึกว่า แม่ดีจังเลยมาที่หน่วยงานนี้ถูกไหมคะแล้วก็เขาจำเราได้เขาจำได้ว่าเราใช้รถยี่ห้ออะไรเขาจำได้ว่าเราเคยมาซ่อมกี่ครั้งแล้วนั่นก็คือเรื่องของทักษะการสื่อสารซึ่งรวมถึงการฟังที่ดีการพูดการอ่านแล้วก็การเขียนการอ่านนั่นหมายถึงเป็นการเพิ่มความรู้แล้วก็ทักษะของเราในการตอบคำถามในการหาข้อมูลเพื่อที่จะมาคุยกับลูกค้าได้ส่วนการเขียนเขียนยังไง ให้ เป็นการสื่อสารที่ดีเมื่ออ่านแล้วมีความรู้สึกเกิดการประทับใจซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรในหน่วยงานในเรื่องของการทำงานการให้บริการที่เป็นเลิศค่ะ
คำถามสุดท้ายนะครับอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่านอกจากคนแล้วเนี่ยนะครับยังมีปัจจัยอื่นๆอะไรบ้างที่จะช่วยให้องค์กรของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในการให้บริการที่เป็นเลิศบ้างครับ
สิ่งสำคัญที่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการให้บริการก็คือเรื่องของตัวผู้นำเอง ผู้นำจะต้องเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีมี ความคิด แล้วก็มีแนวคิดในเรื่องของความสำคัญของการให้บริการนะคะเพราะว่าปัจจุบันการให้บริการเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่นำมาใช้ในการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าผู้นำเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหามองปัญหาเฉพาะหน้าได้สามารถเอาปัญหานั้นมาแก้ได้ทันท่วงทีมีความรอบรู้มีวิสัยทัศน์ที่ดีก็จะสามารถนำพาองค์กร หรือว่าพัฒนา องค์กรให้เดินหน้าไปได้อย่าง ยั่งยืนนอกจากนั้นแล้วก็สามารถที่จะนำมาสร้างวัฒนธรรมขององค์กรให้เกิด อะไรมีความคิดไปในทิศทางเดียวกัน คือสร้างบุคลากรให้ทำงานเป็นทีมมีใจรักบริการมีการฝึกอบรมหรือพัฒนาบุคลากรเหล่านั้นให้มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรหล่อหลอมให้เขามีความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันคือไม่ว่าไม่สามารถที่จะทำงานเป็นว่านี่ทีมนี้ทีมนี้ทีมนี้ทุกคนจะกลายเป็นหนึ่งทีมในการทำงานเพื่อช่วยผลักดันให้องค์กรเดินหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ขององค์กรที่ทางผู้นำก็จะต้องนำมาคิดแล้วก็ปรับวิธีการใหม่ๆเพราะว่าในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเราจะต้องมีการคิดแล้วก็นำวิธี ต่างๆที่มีการทันสมัย มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ ว่าจะทำยังไงให้องค์กรของเราให้บริการที่มีความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ โดยเฉพาะการส่งพนักงานไปอบรมหรือไปดูงานตามที่ต่างๆ การติดระบบ การติดต่อได้อย่างรวดเร็วเข้าถึงได้ง่าย มีช่องทางการสื่อสารหลายทาง ซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้องค์กรสามารถเดินหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณดร.นายนารัตนสุวรรณชาตินะครับอาจารย์วิทยากรที่มาให้ความรู้กับเราในรายวิชาการให้บริการที่เป็นเลิศนะครับซึ่งก็หวังว่ารายวิชานี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการเรียนและการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ